HDMI 1 HDMI 1ครับ ไทแซด อ้าวโลโก้ยังเก่าอยู่เลย ดูสิครับ ใช้ KU band นะครับเราจะ test จะอัพดู แต่โอเคน่าจะผ่านครับตัวนี้ สุดยอดก็คือตัวนี้อยู่ที่เรา ช่างนะครับ มาเรายังบอกทีอ้าว
ลูกพี่
อัปเกรดแล้วครับ เมื่อวานตัวนี้เหมือนกันครับสัญญาณ 45% ไม่ยอมอัพครับค้าง
ลูกพี่เสีย
เจอ
คนเลยได้ต่อ
เทพไปปรับขึ้นเป็น85มาทันทีเลย
ขั้นเทพเลยได้ต่อ
โอเคครับผมอัพแล้ว ดูโลโก้ใหม่ นี่ครับนายช่างซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ อ้าวโลโก้เปลี่ยนแล้ว น่าจะโอเคแล้วครับผม
ไอ้สัตว์
น่าจะมาแล้วครับนี่แหละครับคือง่ายเล่นง่ายครับตัวนี้ สั่ง งานได้มีปัญหาสั่งงานได้ง่าย
เพื่อคนไทย
ไม่เหมือนตัวอื่น
มาเลย
ปรายไม่ไว้วางใจ
นั่นนะครับมาแล้ว
และลงมติกันใน
รีโมทอยู่ไหน
10 กุมภาพันธ์
นายช่าง
ค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมการอภิปรายไม่ไว้วางใจของ
แต่ก็น่าจะโอเคแล้วครับเห็นแล้ว
68 คนผู้ป่วยที่อยู่ในระบบ
โอ้ยภาพไม่สวยเลย
ภาพสวยมาก
มันไม่เป็น HDMI เดี๋ยวอาจารย์
บอช่องนี้มันบ่มีทาน มันบ่มีบ่ โอ้ยเราขาไม่ได้ใส่เลย
เขาอยู่แล้วนี่
อันนี้นี่ครับ KU band นะครับตัวนี้ใช้ KU ภาพไม่ออก HD นะครับ นี่เอาท่านตัวนี้ไปใช้กันก็เดินเอา ใช้น้ำกันเบิด
ที่สายแต่ว่า
เทสอย่างเดียวนะครับตอนนี้ กล่องที่เรา
ได้ชี้แจงเมื่อสักครู่นี้ว่า
ใช้มา
ท่านมีข้อสังเกต
ใช้รีโมทเดี๋ยวลอง เราต้องการดู HD HD น่าจะเป็นช่องไหน น่าจะเป็นช่อง
เปลี่ยนไป
วันไม่คือ
แต่ราคามหาชน
เอาคนเลยครับผม
และตรึงราคานานตามสัญญา ถูกใจกว่าเดิม
กดไม่ได้อีก
ท้องกว่าเดิม
แม่นบ่ล่ะรีโมทเสียสิ
ที่โลตัส
เดี๋ยวต้องปรับทีวีใส่นะครับ
เริ่มที่จะไม่พอใจแล้วคุณ
อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะรู้สึกว่าจะมืดไปหน่อย
ก็คือไม่พอใจค่ะที่พนักงานไปโพสต์เตือนกู้ภัยบอกว่าอย่าเปิดเพลงเสียงดัง
ต้องอยู่ที่คนดูนะครับ
คลิปภาพค่ะ
โอ้รีโมทไม่ได้ใส่กับเสีย
สายตาอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะประมาณนี้บางคนอาจจะอันนั้นอันนี้แล้วแต่ รีโมทยังใช้ไม่ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ปิดเปิดใหม่อีกทีนึงดู มั่นใจได้ครับตัวนี้ แต่ถ้าตัวอื่นนี่อาจจะ ลุ้น หัวลอยอย่าง
พี่ดำพี่หมวกก็เสีย
หมดยัง
นี่หมดนี่แหละ
กดบ่ได้ นี่ละยายนั่นว่าเอาของเก่ามาให้ติว่า
เดี๋ยวก็ใช้ทางเลยขาดเลย
ทางไหนหมู บ่
บ่ทันออก
มีทาง
เห็นว่าเนี่ย
เปิดได้
ขาขาด
เปิดยังไง ฮะ
ขา
โอ้ยคือบ่เปิด
ขาด
เปลี่ยนอะไรนะพี่
นั่น
เปลี่ยน
โอ้ย เขาขูดเอา
นั่นเราซ้อมได้ไปไหนง่าย
ขาดได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้ไปเอาไปน้ำเลยพี่ดำ
ทางเดจี้ เอาโอเคครับ
ไม่เอาที่ไหน
โอเคน่าจะได้แล้วครับผม อีกตัวหนึ่งครับมา test Pro 3เลยครับตัวนี้ตัวท็อปอัปเกรดได้ ตัวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรในช่างเรียนนี่ยังก่อน
ไม่เราของขาด
ฮะ
Capacitor บวม
คือเออมันยากเลยซี่ก็คือบอก
ซีก็ได้
เขาเออง่ายๆเปลี่ยนซีนะครับปัญหาคือ
ของมึง
อันดับแรกๆคือช่อง3มีปัญหาความถี่ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย
ได้แน่ว่าได้เดี๋ยว
เดี๋ยวกูซื้อไปเลยหรอก
ก็เลย
มันเป็นสนิม
เช็คซ่อม
มันขาดหัวมันขาด
โอเคครับอัปเกรดได้อัปเกรดได้อยู่แล้วครับปัญหาตอนแรกก็อัปเกรดได้ไม่มีปัญหา
โคตร100%
ไทยคม8นะที่รับมีปัญหาเพราะอัปเกรดที่ไทยคม5 Pro 3ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอคือ รีโมทบ่มี
นักไทยทำ
แต่ นี่หน่อยที่มีปุ่ม
โอ้แผนกไทยทำหนึ่งห้องเปิด
ผมขึ้น
เอาตายตัวบังหามึง
มีหมดมีอยู่เลยล่ะเอา
ไอพี่มีบ่
ที่มีเนาะ
โอ้มีครบครับนี่แหละครับเทพมือเปล่าเรา
ดำรงเซอร์วิสบ้านหนองหิน
โอเคครับครั้งนี้อัพครั้งที่2สัญญาณขึ้นมาแล้ว ปัญหาที่เจอคือเป็น C band อยู่นะครับ เดี๋ยวเราใช้ KU ครับเราต่อใจอยู่เพราะ C band เพื่อนนายช่างนั่งทุกโมงอยู่ผม อาทิตย์หนึ่งแล้วบอกมันติดขายไหนกับว่าติดให้ ตัวเล็กเราก็เทสสัญญาณแล้วครับแต่สัญญาณมาไม่ครบ TP ก็เลยยังไม่อยากที่จะใช้ เราตัวใหญ่ใช้เลยครับ เดี๋ยวรอ test แป๊บหนึ่งครับผม รอรีโมทแป๊บหนึ่งครับมันไปขึ้น C band อยู่ เพราะมันอัปเกรดเมื่อกี้แต่ความจริงตอนแรกเรา test เป็นขึ้นได้อยู่นะครับใช้ KU รอสักครู่ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดู KU ตัวนี้คือ Pro 3นะครับสัญญาณนู่นเต็มมากแล้วครับ ช่องพิเศษจะมาหรือเปล่าเรายังไม่รู้ ยังไม่ test มือเปล่า test ครับ แต่คงน่าจะหมดแล้วมั้งครับเพราะไม่ได้เติมเงินไม่ได้ โอ้สปอร์ตดูได้เหรอ ก็ตัวนี้ Pro 3นะครับ เบิ้งช่องพิเศษเนี่ยเบิ้งซุ่มนี่มันมีอยู่แล้วล่ะ มาครับโอเค12604มานะครับเป็นช่องของ IPM พิเศษ แต่ช่องหนังคงไม่มาครับคงได้กี่ช่องหนังคงได้เฉพาะ A ฟิล์มหรือเปล่า หรือหมอลำครับอีสานมันปะ ซีอีสาน เพราะบางตัวไม่ขึ้น แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปผมน่าจะขึ้นรีบไม่ขึ้น คงไม่ได้ขึ้น12604ขึ้นนะครับ ตัวนี้ ตายสนิทหลายตัวนะครับ จะเน้นไว้ถ้าใครใช้จาน35เซนพยายามอย่าใช้ตัวนี้นะครับ เพราะ12604ไม่มาแน่นอน35เซน
ฉันว่าตอนนี้ครูทั้งสามท่านเนี่ยน่าจะ
แล้ว IPM ก็ใช้ตัวนี้ด้วยในการ
นั่งไม่ติดแล้วล่ะคุณนะคะต้องโดนสอบสวนอย่างหนักแล้วก็ดีไม่ดีอาจจะต้อง
ปล่อยเนี่ยครับ
เอา KTV
ไม่ได้ปล่อยฟู
ได้รับโทษวินัยทางข้าราชการอย่างร้ายแรงด้วย
มาปะ
KTV ก็นั่นแหละถ้าดู
นะคะเอาละค่ะทางด้านพลตำรวจโทยันยง
อีสาน
เออเอา KTV
เหล็กเลื่อนโอสถผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ
4ค่ะก็ได้กล่าวว่า
ใช้ได้นะเพราะ
วันนี้ได้ลงพื้นที่พร้อม
นี่ครับ ในช่างเปลี่ยนอะไรนะครับซ่อม
ที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนภาค 4นะคะแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเพื่อลงมาพื้นที่ดูความพร้อมและปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน
capacitor หรือเรียกสั้นว่า C บวม เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วโอเค ตัวนี้ test มือเปล่าไว้เป็น test หรือ ให้ลูกค้าดู ตัดสินใจ คงไม่กล้าปล่อยหรอกไหมบ้อง ปล่อยน้ำสอมเหรอบ้อง ปล่อยได้ครับ ในราคา800 บาทใครจะกล้าซื้อเอ้ยบุญมาบุญมามาดูบุญมา ดูแล้วไปดูบุญมาโอเคครับผม